สวัสดีครับ เช้าวันนี้ พามาดูการปลูกผัก แบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งครับ พิกัดอยู่ที่ เมืองเก่าเชตุพน จังหวัดสุโขทัยครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ที่หมู่บ้านเชตุพนนะครับ เป็นดิน เขาเรียกว่าดินก้ามแป้ง ดินทรายทรายก้ามแป้ง ถ้าเจอน้ำก็จะแข็ง ถ้าแห้งแล้วก็จะแข็งมาก แต่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ หน้าที่มีน้ำค้างเยอะนะครับ ปั่นให้ร่วนซุย เขาจะซึมซับน้ำค้าง สามารถปลูกผักโดยไม่ต้องรดน้ำได้นะครับ มาดูแปลงผักที่ปลูกโดยไม่ได้รดน้ำแม้แต่วันเดียว แต่ต้องให้อาหารทางใบนะครับ ก็คือพวกปุ๋ยฮอร์โมน อาจจะต้องมียาฆ่าแมลงช่วยนิดนึงนะครับ นี่คือผักกาด ผักกาดหัวนะครับ ผักกาดหัวนะครับ เริ่มจะเก็บขายได้แล้ว นี่เก็บขายได้แล้วนะครับ นี่เก็บขนาดนี้กำลังเก็บขาย ก็เห็นออกตลาดแล้ว แต่ว่าอาจจะมีช่วงที่จะต้องพักนะครับ ในเรื่องของช่วงที่มีการฉีดฮอร์โมน อาจจะต้องพักหลายวันนิดนึงนะครับ นี่คือการปลูกผักแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ โดยไม่ได้รดน้ำแม้แต่วันเดียว แต่ที่สำคัญต้องเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทราย แล้วก็ปั่นให้ละเอียด จะเห็นว่าปั่นดินละเอียดเลยนะครับ พวกนี้ไม่ชอบฝนนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆมานี่ ดินจะแน่นทันที พวกนี้ก็จะไม่งาม ไม่มีนะครับ ไม่มีร่องรอยของการให้น้ำนะครับ ดินต้องละเอียด ปั่นให้ละเอียด แล้วก็ใช้วิธีหว่านเมล็ดลงไปแล้วก็ไถกลบนะครับ ใช้วิธีไถกลบนะครับ แล้วเขาก็จะโตขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ขนาดไม่ละเอียดมากนะครับ ตรงไหนที่พอจะละเอียดนี่ครับ ตรงไหนที่ละเอียดเยอะๆ เขาก็อาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าอากาศไม่ถึงรากนะครับ นี่ครับ ดินทรายสามารถปลูกได้นะครับ หลังเก็บเกี่ยว ตรงไหนมีความชื้นนะครับ พอจะมีความชื้นเป็นดินทรายนะครับ ปั่นให้ละเอียด ไถหลายๆรอบจนละเอียดแล้วก็หว่านเมล็ดพืชผักลงไปได้ทุกชนิดครับ ได้ทุกชนิด หว่านเมล็ดพืชผักลงไปแล้วก็ไถกลบนะครับ ก็จะได้ผักขายในช่วงปีใหม่ ก็จะมีผักออกตลาดเนี่ยครับ เก็บขายได้ทุกวันอย่างนี้นะครับ นี่มีถั่วด้วย ถั่วนี้ปลูกในช่วงปลายฝนนะครับ ปลูกในช่วงปลายฝนเขาก็จะอยู่ทนนะครับ อันนี้เป็นถั่วเขาเรียกถั่วนั่ง ตำส้มอร่อยครับ ตำส้มอร่อยนะครับ ถ่ายให้ดูเผื่อใครตอนนี้ยังทันนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จใครมีพื้นที่ที่ว่างเป็นดินทรายนะ เป็นดินทรายไถเอาฟางออกนะครับ ไถหลายๆรอบนี่ดูนี่ปั่นละเอียดเลย ปั่นละเอียดเลย แล้วก็ไถกลบ อันนี้ก็ใช้รถไถเล็กนะครับ เห็นลุงแกใช้รถไถเดินตาม ไถหลายๆรอบแล้วก็คลาด คลาดเสร็จแกก็หว่าน หว่านแล้วก็คลาดทับนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีคือไถกลบเลย แบบนี้ อันนี้ไถกลบครับ จะเห็นร่องไถอยู่ ไถกลบมันจะโต เห็นไหมครับ จะโต อันนี้คลาดกลบ คลาดกลบก็จะไม่โต เห็นไหมครับ นี่รอยคลาด อันนี้เขาไถ เนี่ยมีรอยไถอยู่ครับ จะโตมาก ต่างกันเยอะเลยนะครับ หว่านวันเดียวกันนะครับ ติดตามดูนะครับ เดี๋ยวจะมีพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่กำลังหว่านกำลังไถอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดู แล้วก็จะพาไปดูที่ไม่ต้องรดน้ำเช่นเดียวกันก็คือปลูกมันเทศโดยไม่ต้องรดน้ำแม้แต่วันเดียวนะครับ ติดตามนะครับ